นิยายเสียง by Sapphiros วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกกระจ๊อกของพระเอกในเกม Save Felix บทที่ ยี่สิบเอ็ด นายท่านผู้ยิ่งใหญ่ ใหญ่จริงๆ เฟลิกซ์ชักดาบเลียทิวกระโจนออกจากพุ่มไม้ที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ กอบลินลาดตระเวนที่สังเกตเห็นพวกเขาถูกสังหารจนเกลี้ยงในสามกระบวนท่า เสียงกรีดร้องก่อนสิ้นลมของพวกมัน เรียกให้กอบลินในบริเวณโดยรอบวิ่งเข้ามาดู ผู้บุกรุก กอบลินทุกตัวควักอาวุธประจำกายออกมา แล้ววิ่งเข้าฟาดฟันสังหารศัตรู กอบลินที่อยู่ไกลออกไปง้างธนูและแกว่งเชือกโยนหินสนับสนุน เสียงเป่าเขาสัตว์บนป้อมหน้าปากถ้ำดังกระหน่ำ เป็นกอบลินตัวที่นำทางคณะผู้กล้าใช้จังหวะชุลมุนลอบขึ้นไปส่งสัญญาณเรียกพรรคพวกในถ้ำมากำจัดศัตรู กอบลินตัวแล้วตัวเล่ากรูกันออกมาจากปากถ้ำเล็กแคบ เป็นแถวยาวเหยียดจนเฉียดหลักร้อยเข้าไปแล้ว แย่แล้ว เอลดรอนผู้เพิ่งฟื้นขึ้นมาก็เจอศึกหนักร้องเสียงหลง เจมส์คว้าพินมาจากด้านหลังแล้วฉีกยิ้มด้วยความตื่นเต้น เขารอไม่ไหวที่จะได้ลองใช้ skill ที่ซื้อมาหลังจากการอัปเดตครั้งใหญ่และเพิ่งฝึกสำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ รวดเร็วดังประกายแสงที่แยงตา นิ้วเรียวดีดรัวเร็วจนแทบมองตามไม่ทัน เจมส์รู้สึกราวกับตัวเองเป็นเซียนกีตาร์ไฟฟ้า ตัวโน้ตมากมายไหลผ่านอากาศตรงเข้าไปหาสหายร่วมทางทั้งสี่ ชื่อแสลงหูนั่นมันอะไรกันขอรับ อะ เหตุใดข้าน้อยจึงพูดเร็วถึงเพียงนี้เล่า เฟลิกซ์ที่ฟันดาบต้านรับฝูงกอบลินอยู่ ตกใจกับความเร็วในการขยับปากออกเสียงของตน สหายเฟลิกซ์เจ้าจะรีบพูดไปทำไม เออ ข้ากลับฟังทันแฮะ เอลดรอนผู้ร่ายเวทมนต์เสกลมมาปัดลูกธนูและก้อนหินเองก็ค้นพบว่าตัวเขาพูดรัวเร็วไม่ต่างจากเฟลิกซ์ ข้าบินได้เร็วเกือบจะหนึ่งในสิบของร่างต้นแล้ว แม้แต่เรเวนก็บินโฉบไปจิกเฉี่ยวกอบลินจากด้านบนได้เร็วดังตัวมันเป็นลูกธนูเสียเอง ส่วนเรมก็หลับได้ไวขึ้นเสียของชะมัด เพราะรวดเร็วดังประกายแสงที่แยงตา เพิ่มค่าความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะสิ รีบใช้ให้คุ้มค่าเร็วเข้า เจมส์พูดรัวแข่งกับนิ้วติดเทอร์โบของตน ยิ่งเขาเล่นเพลงได้เร็วเท่าไหร่ เพื่อนร่วมทีมก็ยิ่งได้ buff ความเร็วเพิ่มขึ้นเท่านั้น skill นี้ยังมีข้อดีอีกอย่างคือ เมื่อเล่นจบเพลง ผลของ skill จะยังคงอยู่จนครบกำหนด สิบห้า นาที ไม่ต้องเล่นตลอดระยะเวลาที่ต้องการจะให้พลังคงอยู่ เหมือนทุก skill ที่ผ่านมา ข้อเสียคือใช้พลังเวทค่อนข้างมาก นักกวีที่เดิมก็เป็นคนธรรมดาอย่างเขา จึงรู้สึกล้าไปทั้งตัว ดังถูกสูบกล้ามเนื้อออกไปด้วย นิ้วอ่อนเปลี้ยดีดสายพิณส่งตัวโน้ตตัวสุดท้าย แต่เจมส์ไม่หยุดเพียงเท่านั้น เพราะกอบลินเกินกว่าร้อยตัวเข้ามาประชิดตัวพวกเขาแล้ว เจมส์กัดฟันฟื้นขยับนิ้วที่ชาจนแทบจะไร้ความรู้สึก เอาพลังแห่งมิตรภาพไปกิน เสียงเพลงรื่นเริงบรรเลงเคล้าไปกับเสียงโหวกเวกโดยรอบ กอบลินที่อยู่ภายในรัศมีแห่งดนตรีลดอาวุธลง แล้วพากันจับมือถือแขน เต้นรำสังสรรค์กัน เฟลิกซ์ตวัดดาบฟันสังหารกอบลินที่ไร้ใจจะต่อสู้ด้วยความสลดหดหู่ แต่เขาไม่ใช่เด็กอ่อนต่อโลก เขารู้ดีว่ากอบลินนั้นไม่สามารถปล่อยไว้ได้ มิเช่นนั้นจะโดนตลบหลังเมื่อใดก็ไม่รู้ เอลดรอนที่พลังเวทยังไม่ฟื้นตัวดี พยายามใช้เวทมนต์อย่างประหยัดที่สุด เขาไล้มือไปกับใบหญ้าเบื้องล่าง ฉับพลัน ใบหญ้าอ่อนนุ่มทั่วทั้งบริเวณ ก็แทงตัวขึ้นมาดังมีดหนาม แทงทะลุกอบลินที่วิ่งอยู่ด้านบนจนตัวพรุน บีบให้กอบลินที่ตามมาทีหลัง ต้องเลี่ยงทางแห่งขวากหนามไปหาดาบของเฟลิกซ์แทน ไม่นาน ฝูงกอบลินมากกว่าร้อย ก็เหลือเพียงสิบกว่าตัว กอบลินผู้รอดชีวิตรีบหนีแตกกระเจิงเพื่อเอาชีวิตรอด เจมส์สะบัดมือนวดนิ้วคลายความเมื่อยล้า เฟลิกซ์สลัดคราบเลือดออกจากดาบสนิมเขรอะ เอลดรอนทิ้งตัวลงอย่างเหน็ดเหนื่อย พลางเอื้อมไปหยิบถุงหนังใส่เหล้าที่เรมยึดไว้มาดื่มเติมแรง เรเวนไซจัดขนนกชี้ฟูไม่เป็นระเบียบจากการต่อสู้กับกอบลินบนอากาศ ส่วนเรมก็ยังคงนอนหลับดีอยู่ที่เดิม กอบลินไม่หนีก็ตายไปหมดเช่นนี้ เราจะตามหานายท่านผู้ยิ่งใหญ่อย่างไรดีขอรับ เฟลิกซ์เก็บดาบเลียทิวไพล่หลังเรียบร้อยถามขึ้น เมื่อครู่ที่สู้กันมีแต่พวกกอบลินปลายแถว ไม่มีตัวที่ดูจะเป็นหัวหน้า เจ้ากอบลินก่อนหน้าบอกว่านายท่านผู้ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่มาก ในฝูงที่พวกเราจัดการไปไม่มีแน่ ยังมีโอกาสว่านายท่านผู้ยิ่งใหญ่คือมังกรแดงอยู่ เจมส์วิเคราะห์สถานการณ์ เอลตรอนกลืนเหล้าลงคอเสร็จก็ก้าวไปข้างหน้า เช่นนั้นก็เข้าไปหาในถ้ำกันเถอะ ภายในถ้ำไม่ได้กว้างขวาง หากแต่มีเส้นทางแตกแขนงมากมาย ทั้งสลับซับซ้อนและคดเคี้ยวยิ่งนัก ตามเส้นทางยังแตกออกเป็นถ้ำเล็กๆ ดังเป็นห้องย่อยอีกหลายแห่ง ไม่แปลกใจเลยที่กอบลินจะใช้ที่นี่เป็นรัง ถ้ำส่วนนอกรกร้างหมดแล้ว เนื่องจากเป็นที่อยู่ของกอบลินชั้นผู้น้อยที่ออกไปสู้กับพวกเขาก่อนหน้า เข้าไปในถ้ำส่วนลึกจึงพบกอบลินที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าพวกนั้นเกือบเท่าตัวดักซุ่มโจมตี แต่แม้จะตัวใหญ่ก็มีแค่ไม่กี่ตัว ไม่นานคณะผู้กล้าก็กำจัดจนหมด พวกเขาเดินลึกเข้าต่อไป เส้นทางสวนนี้กว้างขวางขึ้น ให้บรรยากาศเย็นชื้นน่าขนลุก กลิ่นเหม็นสาบลอยโชยชวนคลื่นเหียน เสียงครืดคราดดังเป็นจังหวะเชื่องช้าน่าสยดสยอง เมื่อพ้นทางเดินเข้ามาในพื้นที่โล่งว่างขนาดใหญ่ กลับไม่มีคบไฟติดไว้ตามผนัง เอลตรอนเรียกลูกไฟออกมาให้แสงสว่าง สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคณะผู้กล้า คือปลายเขาขนาดมหึมา ใหญ่จนบดบังเส้นทางทั้งหมด เจมส์กลืนน้ำลายดังเอื้อก พร้อมวิ่งหนี แต่แสงไฟกลับปลุกเจ้าของเขายักษ์ให้ตื่นขึ้นมาเสียก่อน นำกุญแจกระดูกดำมาแล้วหรือ เขามหึมาขยับยกตัวสูงขึ้น เมื่อห่างไปไกลระยะหนึ่งจึงสังเกตได้ว่าเป็นเขาวัว เจ้าวัวยักษ์กำลังลุกขึ้นจากการนอน ตัวของมันกลับสูงชะลูดอย่างน่าเหลือเชื่อ และยังสูงขึ้นไปอีกจนเหมือนไม่ได้ยืนด้วยสี่ขา เอลตรอนควบคุมลูกเพลิงให้ขยายขนาดและลอยสูงขึ้นกว่าเก่า สิ่งที่เจมส์คิดก่อนหน้าได้รับการยืนยัน มันกำลังยืนด้วยสองขา เพราะเจ้าวัวยักษ์นั้นมีเพียงส่วนหัวเท่านั้นที่เป็นวัว เลยลำคอลงมาเป็นร่างกายมนุษย์ เบื้องหลังร่างสูงตระหง่านของมัน คือเศษซากกระดูกกองพะเนินเป็นภูเขา ครึ่งวัวครึ่งมนุษย์ มิโนทอร์ เอลดรอนตะโกนเสียงหลงด้วยความตื่นตกใจ นายท่านผู้ยิ่งใหญ่คือมิโนทอร์งั้นเหรอ เจมส์กลัวจนขาสั่น กุญแจกระดูกดำกับเนื้อสด บรรณาการวันนี้มาแบบเป็นๆหรือ ดีเหมือนกัน ไม่ได้ขวิดอะไรมานานแล้ว มิโนทอร์ก้มตัวเบนเขามาทางกลุ่มผู้มาใหม่ที่ยืนตะลึงแข็งค้างอยู่กับที่ ปลายเขาทั้งสองข้างชี้ตัวเป้าหมายดังปืนใหญ่เล็งเป้าโจมตี ทั้งคน เอลฟ์ และนกกาแหกปากกรีดร้องดังลั่นจนสะท้อนไปถึงปากถ้ำ วิ่ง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 หนีเร็ว เจมส์ดึงแขนเฟลิกก่อนสับขาสุดแรงเกิด เรมเจ้าตื่นสิอยากตายหรืออย่างไร เอลดรอนเองก็อยากจะสับขาให้เต็มที่ แต่ติดที่เขาต้องลากนักบวชผู้ยังไม่ตื่น แม้จะเผชิญมลภาวะทางเสียงขั้นภัยพิบัติไป วิ่งย้อนกลับไปที่ทางเดินขอรับ มิโนทอร์ตัวใหญ่ต้องผ่านไปไม่ได้แน่ เฟลิกคว้าแขนอีกข้างของเรมมาช่วยพยุงออกวิ่ง ทั้งห้าพุ่งทะยานดังติดไอพ่นเจ็ตจนเข้าไปในทางเดินได้อย่างฉิวเฉียด มิโนทอร์ขวิดพุ่งชนผนังถ้ำอย่างรุนแรง จนทั้งถ้ำสั่นสะเทือน เจมส์ลอบถอนหายใจได้ไม่นาน ครึ่งวัวครึ่งคนก็กระแทกเขาซ้ำที่ผนังถ้ำอีกครั้ง ผนังหินแตกกระจาย มิโนทอร์ขวิดเปิดทางเดิน พุ่งฝ่าเข้ามาหาพวกเขาแล้ว เวนเวนเวนมันมาแล้ว คณะผู้กล้าที่กลายเป็นคณะปอดแหก วิ่งย้อนกลับทางเดิมอย่างไม่คิดชีวิต มิโนทอร์เองก็พุ่งชนไถพังผนังถ้ำไล่หลังมาติดๆ อย่างกับรถแทรกเตอร์ แรงสั่นสะเทือนส่งไปทั่วทั้งถ้ำจนหินถล่มลงมาปิดทางออกหนึ่งเดียว พวกเขาไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกแล้ว เสร็จกัน เรมผู้ตื่นขึ้นมาในที่สุดสบถสุดเสียง จบเห่แล้ว เอลดรอนร้องโหยหวน ถึงจะเป็นร่างแยกข้าก็ไม่อยากถูกวัวกินหรอกนะ เรเวนโอดครวญเสียงแหลมสูง เฟลิกซ์ก้าวขึ้นหน้าขวางทุกคนไว้จากสัตว์ร้าย เด็กหนุ่มผู้กล้าหาญปลดผ้าคลุมของตนออกมาสะบัด จริงสิ ผ้าคลุมของเฟลิกซ์เป็นสีแดง เรมเข้าใจความคิดของสหายก็ร้องออกมา พ่อหนุ่มผู้กล้า นอกจากจะหล่อเหลายังฉลาดอีก ฝากเจ้าด้วย เอลดรอนรีบดึงเรมวิ่งไปอีกทาง เรเวนบินตามไปอย่างไม่รอช้า ไอ้พวกขี้ขลาดเอ้ย ทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ เจมส์ตะโกนไล่หลังพวกตาขาวที่วิ่งหนีห่างจุดตูดไปแล้ว เจมส์ท่านเองก็ไปสมทบกับพวกเขาเถอะขอรับ เฟลิกซ์กลับบอกให้เขาหนีไป ถึงเขาจะกลัวจนปัสสาวะแทบราดอยู่แล้ว แต่จะให้เขาหนีแล้วทิ้งเฟลิกซ์ล่อมิโนทอร์อยู่คนเดียวได้อย่างไร ไม่ ข้าต้องอยู่ปกป้องเจ้า เจมส์ได้โปรดเชื่อใจข้าสักครั้ง เฟลิกซ์เบนหน้ามาสบตากับเขา เจมส์มองเข้าไปในดวงตาคู่นั้นก็เกิดความเชื่อมั่นอย่างน่าประหลาดขึ้นในใจ เจมส์กำหมัดแน่น เอาวะ ถึงอย่างไรเฟลิกซ์ก็มี skill พระเอกอยู่ เขาเองก็จะห้ามเฟลิกซ์ไปเสียทุกอย่างไม่ได้ ต้องให้พื้นที่พระเอกได้แสดงความโกงสุดเท่เสียบ้าง จะได้มีเวทีไว้เฉิดฉาย ก็ได้ พวกข้าจะตามสนับสนุนอยู่ด้านข้าง หากไม่ไหวรีบหนีทันที ห้ามฝืน เฟลิกซ์คลี่ยิ้มที่ทำให้ใจของเจมส์เต้นระส่ำกว่าเดิม ขอรับ